โอ้ล่นล่นล่น <laughs> โพดโพพี่น้องเอ้ย ผู้แห่ผู้เฮี้ยงนะกันไทยไทยมาอยู่เด้อ น้ำยำสิลาดกลนเอานี่นั่น
ยำเล็บมือนางพ่อแม่พี่น้อง อ่าโทรศัพท์สิสดน้ำมื้อนี้
แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า ก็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 
อ่าโท ถาด ถาดใหญ่ๆเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสู่หม่องสู่บ่อน ทุกประเทศเลยเนาะ วันนี้น้องบัวพามากิน ยำ พาพ่อแม่พี่น้องมากินยำ ยำเล็บมือนางเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ มันมันเหลือมเนาะพ่อแม่พี่น้อง กล่องมันอยากเหลือมแน่ เพราะว่า หมองนี้มันโล่ง เมนูที่สอง อาโวคาโด นี่พ่อแม่พี่น้อง อาโวคาโดสดๆเลย มามากินน้ำหนองบัวพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตั้งไว้นี่เนาะ นี่ มามากินน้ำหนองบัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ แม่น้องซิงยังไปทำธุระเนาะน้องบัวกินถา เพิ่นบอกว่ากินถาโลดเนาะเพราะว่าน้องบัวก็หิวแล้วเนาะถาบ่ไหวแล้ว ก็อย่าก่อนสิไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวเด้อพ่อแม่พี่น้องกดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของเฮาบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะก็เป็นคลิปกินคลิปอิหยังธรรมดาเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง น้องบัวยำเองเนาะ อ่าโถถาดใหญ่ๆเลยผักหลายๆคือเก่า แต่เสียดายมันเหลือมเนาะ มันก็อาจสิเห็นบ่ได้ชัด อ่ะ น้องบัวสิกินให้เบิ่งเอาเนาะ มาจวดนำกันเลย อืม คำแรก แซ่บคัก เอาผัก ยำเล็บมือนางเนาะ ใส่ หลายๆอย่างพ่อแม่น้องบ่จักเห็ด บ่จักเส้น อืม แซ่บเลย กินผาแม่น้องสิง แล้วแม่น้องสิงก็มาพ่อแม่พี่น้อง เขาว่ากินกินถาบ่คือถากินเนาะ อืม ป่นผัก งามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนยำก็บ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ สูตรเก่าสูตรเดิมเฮา อืม มะเขือเทศ กินมะเขือเทศเพื่อผิวสิดีนำเขาเนาะ <laughs> อ่าเด้อ กินปลาแม่น้องสิงเนาะ สิมาทันบ่ถ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าสิแม่น้องสิงสิมาทันอยู่บ่ เล็บมือนาง อ่าเด้อ อืม มันเป็นแสงสวยขนาดเนาะ เหลือม แสงสวยเห็นให้แบบ ขาวออร่าขึ้นมาทันทีเลย อืม อันปกติก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้มันแสง สิ ออร่าขึ้นมานิดนึง หลายเติบเนาะ <laughs> ดีคือกันเนาะ จังบ่ดำแฮง อืม เผ็ดเผ็ดประมาณเนาะ กินเบิดปลาแม่น้องสิงห์เนาะ อืม อืม สดน้ำ ผักเฮา นวลเขาละลายโลด อืม อืม รสเปรี้ยวหวานเนาะ แซ่บ อืม กินผักหลายๆ อืม ขึ้น สดน้ำ นี่ อืม อืม นี่พ่อแม่พี่น้อง น้องบัวสิไว้ให้แม่น้องสิงห์เนาะ จงเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวสิบ่ได้กิน หายเลยเนาะ นี่ จงไว้ซำนี้แม่น้องสิงห์อิ่มเนาะใช่ไหม เฮาก็ต่อด้วย อาโวคาโด สดๆแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปะทะกันเผ็ดๆมากินแนวมันๆหน่อยเนาะ มา อืม ออกมันๆนุ่มๆ รสชาติดี ฮ้อนบ่แม่พี่น้อง ฮ้อนนำมื้อนี้ อากาศอึมครึมมื้อนี้ อากาศอึมครึมเบิดมื้อเลยมัน ฝนสิตกบ่นั่นใดบุ อาโวคาโด้ วันนี้สายเดี่ยวไปเลยเนาะ อืมแซ่บ รสชาตินี่สุดยอด ซื้อมาจากวัดมะขามเนาะแม่น้องเซิงไปซื้อมื้อนั้น โลเท่าไหร่วะ โลร้อยสามสิบบ่ กินบ่เบิดเนาะ อิ่มบ่แม่พี่น้องเอ้ย มันเหลือม อิ่ม น้องบัวก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเนาะ ว่าสิกินปลาเบิด ว่าสิกินปลาแม่น้องสิงห์บ่แม่น้องเบิดปลา จงไว้ให้อยู่เนาะจงไว้ให้อยู่ ประมาณนี้กะว่าสิอิ่ม แต่ถ้าบ่อิ่มก็ <laughs> เบิดแล้วเนาะ กินไปเกือบเบิดพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ กราบลา สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเนาะ